ต่อมาอีกกองทุนหนึ่งก็จะเป็นกอง พี ซี Green นะคะ หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Phillip China Green Energy and Environment นะคะ ก็จะเน้นลงทุนในธีมรักโลก หรือว่าธีมพลังงานสะอาดของประเทศจีนนะคะ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึงโอกาสการลงทุนในธีมนี้ในประเทศจีนที่มากกว่าทางประเทศอื่นๆนะคะ ตอนนี้จีนเนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าคุณภาพน้ำที่ไม่ค่อยดี หรือว่าล่าสุดที่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนพลังงานนะคะ เพราะว่ายังไม่สามารถใช้ไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือกได้มากเพียงพอนะคะ มันก็เป็นปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้จีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น การใช้พลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ห้า ปีที่เขาออกมาเป็นเหมือนแม่แบบของประเทศเนี่ยก็มีการระบุถึงเรื่องการใช้พลังงานจากสิ่งแวดล้อมการรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เล็งเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นปีนี้ในจีนเนี่ยในระยะยาวเติบโตแน่นอนนะคะ ดังนั้นกองทุน พี ซี Green ของเราก็เลยเลือกลงทุนในกองทุนหลักนะคะ เค จี อาร์ เอ็น ซึ่ง เค จี อาร์ เอ็น เนี่ยก็จะมีธีมการลงทุน ห้า ธีมด้วยกัน มีการกระจายการลงทุนไปใน ห้า ธีม เพื่อไม่ให้กระจุกในธีมใดธีมหนึ่งมากเกินไปนะคะ แต่ว่าที่ได้รับความนิยมมากๆตอนนี้เลยก็คงจะเป็นพวกของ อี วี นะคะ ตั้งแต่ผลิตแบตผลิตรถเป็นต้นนะคะ ทั้งหมดทั้ง value chain เลย แล้วก็ในเรื่องของพลังงานทางเลือกไม่ว่าจะมาจากแสงแดดลมน้ำต่างๆ ที่ตอนนี้เนี่ยจีนเองเขาก็พยายามให้ความสำคัญอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้กองทุน พี ซี Green ของเรานะคะ เป็นลักษณะ Feeder Fund กองแม่ก็คือ เค จี อาร์ เอ็น ในสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ Top สิบ Holding เมื่อสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็จะเป็น สิบ ตัวดังที่โชว์ในสไลด์นี้เลยนะคะ สี่ตัวแรก NIO Li Auto Xpeng บี วาย ดี ก็จะเป็น รถยนต์ อี วี ของจีนนะคะ ต่อมา China หลงหยวนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Renewable Energy ที่โฟกัสในเรื่องของกังหันลม ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมเป็นต้นนะคะ China Conventure ก็เป็นเรื่องของ Recycle ต่างๆนะคะ Recycle ขยะให้เอามาสามารถใช้ได้ หรือว่าไปเป็นชิ้นส่วนการผลิตต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซี เอ พี แอล นะคะ บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของจีนนะคะ ผลิตใช้ทั้งจีนเองแล้วก็ส่งออกให้ประเทศอื่นด้วยนะคะ หรือว่ารถยนต์ อี วี ของประเทศอื่นที่ต้องการใช้แบตก็มาพึ่งพาของ ซี เอ พี แอล เช่นกันนะคะ ลงหยีนะคะ ซินหยีโซล่าผลิตโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็ China Everbright นะคะ